ครับในส่วนของ ภาคเรียนที่2นะครับเคมีเล่ม4ม.5 นี้ในบทที่2นะครับก็จะเป็นบทที่11นะครับชื่อบทว่าเคมีไฟฟ้านะครับ ก็จะมีผลการเรียนรู้ทั้งหมดนะครับ9ข้อนะครับซึ่ง เราก็เรียนมาแล้วครั้งที่แล้วก็คือผลการเรียนรู้นะครับในบทที่10นะครับเรื่องกรดเบส ในส่วนของผลการเรียนรู้ในเรื่องของเคมีไฟฟ้านะครับ9ข้อข้อที่1นะครับ คำนวณและหานะครับเลขออกซิเดชันและระบุปฏิกิริยาที่เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์นะครับอันนั้นอันดับแรกนะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ก็คือการคำนวณหาเลขออกซิเดชันนะครับซึ่งมันก็จะเกี่ยวพันกับตารางธาตุนะครับว่าเราท่องได้ไหมว่าตารางธาตุธาตุไหนอยู่หมู่ไหนเพราะมันจะสัมพันธ์กับเลขออกซิเดชันนะครับอันนั้น บทนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงว่านักเรียนต้องมีพื้นฐานเรื่องตารางธาตุมาก่อนนะครับดังนั้นต้องไปหัดท่องตารางธาตุไว้นะครับ ในส่วนของ และระบุปฏิกิริยา รีดอกซ์นะครับดังนั้นมันก็จะสัมพันธ์กันนะครับกับปฏิกิริยารีดอกซ์ว่าถ้าสมมุติเราหาเลขออกซิเดชันไม่ได้ก็คือท่องตารางธาตุไม่เป็นเนี่ยพื้นฐานในการหาปฏิกิริยารีดอกซ์ก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับดังนั้นก็ฝากลูกนักเรียนนะครับไปท่องตารางธาตุมาให้ได้ด้วยนะครับ ในส่วนของผลการเรียนรู้ข้อที่2นะครับ วิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันและระบุตัว reduce นะครับตัวออกซิไดซ์ รวมไปถึงเขียนนะครับเขียน มีวิเคราะห์ก่อนนะครับแล้วก็เขียนครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันครึ่งรีดักชันนะครับและปฏิกิริยารีดอกซ์ได้นะครับอันนั้นมันก็จะสัมพันธ์กันว่าถ้านักเรียนท่องตารางธาตุไม่ได้เลขออกซิเดชันก็จะหายากขึ้น การจะบอกว่าเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ก็จะยากขึ้นการระบุนะมันจะสัมพันธ์กันนะครับดังนั้นฝากสำคัญมากก็คือตารางธาตุนะครับสมควรท่องได้แล้วแหละนะครับเพราะเราฝึกท่องมาเยอะแล้วนะครับ เราก็จะหานะครับการเปลี่ยนแปลงของเลขออกซิเดชันนะครับระบุว่ามันเพิ่มหรือลดนะครับตัวที่เพิ่มตัวที่ลดมันก็จะระบุตัว reduce ตัว oxidize นะครับแล้วก็จะมาเขียนครึ่ง oxidation reduction ได้นะครับรวมถึงปฏิกิริยารีดอกซ์นะครับข้อที่3ทดลอง และ เปรียบเทียบความสามารถในการเป็นตัว reduce ตัว oxidize และเขียนปฏิกิริยารีดอกซ์ได้นะครับอันนี้ก็คือ เราจะมีการทำทดลองนะครับเกี่ยวกับการทำปฏิกิริยาระหว่างโลหะกับสารละลายนะครับว่าอันไหนเกิดปฏิกิริยาไหนไม่เกิดปฏิกิริยาเกิดปฏิกิริยากี่ครั้งเป็นยังไงนะครับก็จะมาเปรียบเทียบว่าตัวไหนให้อิเล็กตรอนได้ดีสุดตัวไหนรับอิเล็กตรอนได้ดีสุดนะครับก็จะบ่งบอกถึงความเป็นตัว reduce ตัว oxidize นะครับเอามาเขียนปฏิกิริยารีดอกซ์นะครับ ข้อที่4ดุลสมการรีดอกซ์นะครับโดยใช้วิธีเครื่องเลขออกซิเดชันและครึ่งปฏิกิริยานะครับข้อที่4นี้ก็เป็นหัวข้อที่ คิดว่าหลายๆคนก็นะครับ อาจจะบอกว่ายากนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ยากนะครับมันก็แค่ทำตามขั้นตอนที่เรา ที่เป็นทักษะของการหาเลขหา การดุลสมการนะครับโดยใช้ทั้ง2แบบนะครับ2แบบก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ก็ไม่ยากนะครับถ้าพวกเราสนใจและตั้งใจทำจริงๆนะครับโอเคนะครับ ข้อที่5ระบุองค์ประกอบของเซลล์เคมีไฟฟ้าและเขียนสมการเคมีของปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดขั้วแคโทดปฏิกิริยารวมและแผนภาพเซลล์นะครับดังนั้นข้อนี้มันมีการระบุนะครับระบุก็แสดงว่าบ่งบอกได้นะครับแล้วก็เขียนสมการด้วยนะครับว่าที่ขั้วแอโนดเกิดอะไรขั้วแคโทดเกิดอะไรรวมไปถึงเอาขั้วแอโนดปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดกับแคโทดมารวมกันเป็นปฏิกิริยารวมแล้วก็เขียนแผนภาพเซลล์นะครับข้อที่5นี้ก็จะมีองค์ความรู้ค่อนข้างจะ หลากหลายรวมกันนะครับ ข้อที่6นะครับคำนวณค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐาน ของเซลล์ระบุประเภทของเซลล์ไฟฟ้าเคมี ขั้วไฟฟ้าและปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นนะครับคำนวณนะครับมันก็จะมีสูตรให้นะครับเป็นการหาค่า E เซลล์นะครับก็จะมีค่า E เซลล์มาตรฐานนะครับ แล้วก็ระบุประเภทของเซลล์ไฟฟ้านะครับขั้วไฟฟ้าและปฏิกิริยาเคมีที่เกิดนะครับก็ระบุได้นะครับว่าเป็น ประเภทไหนนะครับของเซลล์ เคมีไฟฟ้านะครับโอเคนะครับ ข้อที่7ครับ อธิบายหลักการการทำงาน เขียนสมการแสดงปฏิกิริยาของเซลล์ปฐมภูมินะครับเซลล์ทุติยภูมินะครับ มีอธิบายหลักการแล้วก็เขียนสมการนะครับของปฏิกิริยาเซลล์ปฐมภูมิเซลล์ทุติยภูมินะครับพวกนี้ก็จะเราก็จะได้เรียนนะครับไอ้ที่เราเห็นกันในท้องตลาดนะครับพวกถ่านไฟฉายพวกเซลล์นิกแคทเซลล์แคดเมียมอะไรต่างๆที่เราใช้กันนะครับพวกถ่านทั้งหลายนะครับเราก็จะได้เรียนกันนะครับในหัวข้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องเคมีใกล้ตัวพอสมควรนะครับ ทั้งพวกแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่อากาศแบตเตอรี่รถยนต์แบบใช้น้ำและไม่ใช้น้ำมันแตกต่างกันยังไงก็จะเรียนในหัวข้อที่7นี้นะครับเป็นผลการเรียนรู้ข้อที่7นะครับ ผลการเรียนรู้ข้อที่8นะครับก็จะเป็นทดลอง ชุบโลหะและแยกสารละลายเคมีด้วยกระแสไฟฟ้านะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการทดลองการชุบนะครับแยกสารละลายด้วยกระแสไฟฟ้านะครับและอธิบายหลักการทางเคมีไฟฟ้าที่ใช้ ในการชุบโลหะนะครับ แล้วก็จะเป็นการแยกสารเคมีด้วยกระแสไฟฟ้าการทำโลหะให้บริสุทธิ์และการป้องกันการกัดกร่อนหัวข้อที่8นี้ก็ ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะฮะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการชุบนะครับการแยกนะครับการทำโลหะให้บริสุทธิ์นะครับการป้องกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าพอสมควรนะครับผม ในส่วนของข้อที่9นะครับก็จะเป็นการสืบค้นข้อมูลนะครับสืบค้นข้อมูล นำเสนอตัวอย่างความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ไฟฟ้าเคมีในชีวิตประจำวันนะครับอันนี้ก็คือ ผลการเรียนรู้ทั้งหมดในบทที่11นะครับเคมีไฟฟ้านะครับก็ฝากนะครับเวลาลูกนักเรียนเรียนแล้วเนี่ยนะครับในแต่ละหัวข้อลูกเรียนก็ย้อนกลับมาดูนะครับว่าความรู้ที่เรามีเนี่ย สามารถตอบโจทย์ของผลการเรียนรู้ที่ ในแต่ละบทต้องการได้อย่างไรนะครับ ก็ฝากลูกนักเรียนนะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะมีเสียงดังนิดหนึ่งนะฮะ ก็ต้องขออภัยนะครับผมโอเคนะครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ